สวัสดีผู้ปกครองและก็นักเรียนทุกคนนะครับ วันนี้คุณครูจะมาสอนวิธีการเข้าเรียน แอปพลิเคชัน Zoom นะครับออนไลน์ ของโรงเรียนบ้านดอนศรีเสริมกสิกรนะครับ อันนี้เป็นจะเป็นวิธีของ โน้ตบุ๊กหรือว่าคอมพิวเตอร์นะครับ โอเคนะฮะเมื่อ เมื่อเราเปิดคอมพิวเตอร์นะครับ ให้เราเปิด Google Chrome นะครับ จากนั้นพิมพ์ค้นหาคำว่า Zoom นะครับ us นะครับหรือจุดนะครับ จากนั้นก็ เว้นวรรคดาวน์โหลดครับ ถ้าใครไม่ทันก็กด pause ไปก่อนนะครับ กดหยุดก่อนนะครับ หลังจากนั้นนะครับให้สังเกตนะครับ เราจะใช้เราจะเข้าไปที่เว็บไซต์แรกก็คือ zoom dot us นะครับดาวน์โหลดนะครับ แล้วก็หัวข้อเขาจะเขียนว่า Download Center Zoom นะครับคลิกเข้าไปเลย ไม่ทันให้แนะนำให้กดหยุดนะฮะ จากนั้นนะครับให้สังเกตด้านซ้ายบนนะครับ ถ้าเป็นรูปกุญแจแล้วก็ zoom dot us นะครับ แล้วก็ slash หรือทับนะครับดาวน์โหลดก็แปลว่าเข้ามาถูกต้องนะครับ จากนั้นสังเกตหาปุ่มดาวน์โหลดนะครับ เอาปุ่มนี้เลยนะครับ เมื่อคลิกแล้วนะครับ เขาก็จะให้เราเลือกติดตั้งนะครับ ผมก็จะ อาจจะตั้งชื่อนะครับ การลืมอะไรพวกนี้ผมก็กดบันทึกไปเลยครับ กดเซฟด้านล่างเนี่ยนะฮะ เมื่อ ดาวน์โหลดเสร็จแล้วนะครับ จะสังเกตด้านซ้ายล่างเนี่ยครับ ตัวโปรแกรมก็จะขึ้นนะครับ พร้อมแล้วนะครับ ที่จะติดตั้ง ถ้าใครยังไม่เสร็จมันจะขึ้นเป็นวงกลมนะครับ ยังไม่เต็มนะฮะ อันนี้ของผมเสร็จแล้วนะครับ ก็คลิกนะครับ จากนั้นนะครับ Windows บางเครื่องหรือคอมคอมพิวเตอร์บางเครื่องนะครับ ก็จะมีการถามความปลอดภัยนะครับว่า อันนี้ตั้งใจจะติดตั้งเองจริงหรือเปล่าก็กด run นะครับ จากนั้นรอแถบฟ้าขึ้นจนเต็มนะครับ สักครู่เดียวครับ เมื่อแถบฟ้าขึ้นจนเต็มนะครับ ก็จะเข้าหน้าต่างของ ตัว Zoom พร้อมที่จะเรียนแล้วนะครับ ทีนี้เนี่ย จะพูดถึง การเข้าเรียนในคลิปต่อไปนะครับ การติดตั้งก็มีเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ